คำเตือน รายการนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำเด้อด่าเด้อ
ก็กราบสวัสดีพวกท่านแล้วผมมาวันนี้มาเจอกับพี่หมีนะครับผมในช่องอาเฉินนะครับผมใน มาเรากันเริ่มวันที่เบ็ดห้ากัน ไปกันต่อครับผม ยาว มา อืม มาถึงก็ จอยล้อเลยมาถึงก็จอยล้อเลยมาถึงก็จอยล้อเลย เป็นไงล่ะมาถึงก็จอยล้อเลย เป็นไง ลั่นไป ไอ้เหี้ย รู้ รู้ว่าเธอไม่รักฉันลั่นไปเลย ไปไปกันต่อครับผมไปกันต่อยาวครับผม ไปกันต่อกันต่อรางวัลก้อนโตไปกันต่อ ไปกันต่อครับผมยาว ยาวเลยทีนี้ยาว ยาวๆไป สุดยอด เกมนี้สุดยอดจริงๆนะพูดถึงอ่ะมันไอ้นั่นจริงๆอ่ะมัน จริงๆอันนี้สุดใช้ได้ใช้ได้ ตามได้เลย ไป ครั้งสุดท้าย ยาวๆลั่น ไปกันต่อ อืม ไป อืมรางวัลก้อนโต ดูดิ เราไม่แบบว่าเราไม่แบบว่าไม่ต้องที่ได้แบบไม่ต้องเล่นเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นแล้วก็มันก็ปกติอยู่แล้วของเราก็ประมาณนี้ ใช่ไป นะดู อืมไปต่อ ไปต่อครับผม ยาวๆ ลั่นไป ลั่นไป อืมรางวัลก้อนโตอีกแล้ว พาปังขนาดนี้จะเหลืออะไรอ่ะดู นี่ดู นั่นนะ อืม พาลั่นขนาดนี้จะไหวเลยท่านผู้ชมผมว่ามันไม่น่า ไหวอะมั้ง ไปกันต่อ ไป ไป อึ๊บ เอ๊ะ อึ๊บ อึ๊บ ไปยาว ไปยาว ยาวแล้วยาวอีกอือเงินรางวัลก้อนโต โอ้โหรางวัลก้อนโตว่ะลั่นว่ะ พี่เสร็จพี่เสร็จข้าวรู้เรื่อง ทอดต้มเครื่อง ลั่นไป ไปเราไปเที่ยวที่เบ็ดสิบก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเบ็ดสิบมันก็ขำๆเอาฮา ใช่ปะเราเอาฮากันเนี่ย ดันไปก่อน ไป ยาวๆลั่น ลั่นไป ลั่นดีลั่นดี ลั่นดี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  เป็นไง bet สิบ ไล่ bet แล้วพูดถึงนะตามระดับ bet อะนะ มันความปามตามระดับ bet ของเราอะ ไปต่อ ไปยาวๆดันเข้าไปอีก ไปก็ไปอีกอืมรางวัลก้อนโตอีกแล้ว รางวัลก้อนโตรางวัลก้อนโตรางวัลก้อนโต ไอ้ ใจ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  เนยสุดยอดเลยพี่ ทำไมพี่ลั่นจัดขนาดนี้ฮะ พี่กระต่ายไป ลั่น เบ็ด ยี่สิบ ไปเพราะว่า ไม่ได้เร่งหรอกแต่แค่แบบ อยากให้มันลั่นจริงๆอ่ะแค่นั้นแหละ ไอ้ดิไปต่อดิ อืมไง ซุปเปอร์เมกะอีกแล้ว ลั่น อืม โอ้โห เงินรางวัลเมกะว่ะ ตรง ตรงมาก ตรงตรง ตรงตรง อยู่ข้างตรงนะ ไปกันต่อผม ไป กันต่อ ยาวๆครับ เกมนี้ยาวๆ ไป อาเฉิงก็มามาบวกตลอดอะบอกตรงๆนะ ไป ปั่นกันต่อยาว อืม อืม ยิ่งแตกยิ่งกดยิ่งแตก นี่ดูกันว่ามันสบโลโฮตุ๋ยดุยอะไร <laughs> สบโลโฮตุ๋ยดุยที่สุดละ อืม ใช่ ยาวๆเขาเรียกว่ายาวๆไป ไป ไปต่อ ยาวๆไปต่อยาว ยาว ก็ยาวอ่ะก็ยาวจริงๆอ่ะก็ลั่นจริงๆอ่ะดูดิไม่ยาวไหวอ่ะเนี่ย รางวัลก้อนโตเห็นไหม ก็ใครสนใจก็ ใต้คอมเมนต์แล้วกันอาเฉินไม่อยากจะ ช่องอาเฉินไม่อยากจะแบบว่าแบบมาแบบเออเออว่ามันได้ไหมมันได้แต่ก็ต้องลองดูอะ ว่ามันได้ไม่ได้เราต้องลองดูลองลองดูอะ อ่ะอืมก็ตามนี้ อาเฉินจะมาเล่นให้ดูทุกวันนะ อืม ไป น่ะเห็นว่า ไปเดี๋ยวลงอย่างเงี้ยเห็นไหม วันก้อนโต เนี่ยลั่นลั่น สุดยอด นี่กะ รางวัลนี่กะ อืมนะรางวัล เป็นไง ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เราก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในช่อง หน้านะครับผมว่าแล้วก็สวัสดีครับ